งั้นเดี๋ยวเราเข้าประเด็นพอยเลยดีกว่ามีแฟนยังครับ
ข้างนอกไอ้ช็อกโกแลตอะมันกรอบดีอะน้องชอบแบบนี้แค่ข้างในก็ไม่หวานมาก
สวัสดีครับ Cooking โคตรมัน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 โอ้ย
สวัสดีค่ะ วัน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 
ใช่เหรอ หัวใจผมอุตส่าห์เตรียมมา วันนี้เรามากันในธีมวาเลนไทน์นะเฟิร์น
ใช่ นี่
วาเลนไทน์
เคยไหม
เคยไหม
เอ้ย
น่าจะมาหลอกถามไงจะมาหลอกถาม เคยไหมว่าวาเลนไทน์เนี่ยตอนเราเด็กๆนี่ได้อะไรบ้าง
ทำไม สติกเกอร์รูปหัวใจ เขาก็จะมาติดกันแบบคนไหนได้เยอะก็จะแบบเอ้ยสับป๊อป
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วนี่ด้วย อันนี้เคยมีไหมสคสกากเพชร
ฮะ อะไรอ่ะเกิดไม่ทัน
มันต้องมีสคสกากเพชรแล้วต้องมีรูปวาดนะ ถ้าเป็นคนที่หล่อมากๆ สวยมากๆ ประจำแบบตัว top อะดาวอะดาวประจำห้องเรียน จะได้ช็อกโกแลตไปวางไว้ใต้เก๊ะ
อ่า
ผมก็เลยชวนเฟิร์นมาทำช็อกบอลไปแจกตัว top ที่ออฟฟิศเรา
วันนี้เราจะให้ทุกคนมาดูตัว top ของออฟฟิศเราว่าแบบบางคนเขาก็แบบเฮ้ยหน้าตาดีแต่เขาไม่ได้ออกหน้ากล้องเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีใครบ้าง
มีใครบ้างทั้งผู้ชายและผู้หญิงวันนี้งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ วัตถุดิบในการทำช็อคบอลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้ butter cake แบบสำเร็จรูปเนาะ
ท็อปปิ้งทั้งหลาย
ท็อปปิ้งเอาไว้ตกแต่ง
ทั้งแหล่เนย
เนยสดที่ละลายแล้วโกโก้แต่ต่อไปที่ขาดไม่ได้คือช็อกโกแลตที่เอาไว้เคลือบ
โกโก้
โดยพวกเราอ่ะทำมา3สีเพราะเป็นวาเลนไทน์ไง
เป็นสีช็อกโกแลตสตีเบล
ใช่ แล้วก็
ไม่หวนให้กลับมา
<laughs>
สตีเบล
อะไรหรอ
สตรอเบอรี่
ครับไป <laughs> ต่อครับ
วานิลา
ขั้นตอนแรก butter cake สำเร็จรูปมาบดก่อน
ก็คือใช้มือเนี่ยแหละขยำลงไปเลย
ง่ายๆ
ไม่ต้องแบบกำให้มันแน่นมากเพราะถ้ามันแน่นมากมันเป็นก้อนเวลาใส่ผงลงไปมันคงจะแบบคลุกกันยากปะ
คลุกกันยากผงโกโก้ซัดไปเลย
ดีนะทำในแบบว่าสตูไม่งั้นทำข้างนอกนี่ปิวเหมือนเทปพริกไทยนะ
<laughs> ใช่
เทปปลาหมึกอ่ะใครที่ยังไม่ดูเทปปลาหมึกเราสองคนนะคะไปย้อนดูได้
อ๋อ ใช่ ย้อนดูได้เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้เลยตริ้ง <laughs> ขายงานขายงานแต่จริงได้เวลาแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เนยกันบ้าง เราซัดที่ละน้อยๆก่อนนะ
ไม่เห็นป่ะพอใส่เนยลงไปมันจะเริ่มมีความว่าแบบเป็นก้อนขึ้น
ขั้นตอนต่อไปเราต้องมาปั้นกันเคยปั้นดินน้ำมันที่เป็นลูกเราเป่าตอนเด็กๆไหมปั้นเป็นกลมๆลูกบอลแล้วเป่ากันเป็นราง
เออเคย
ทรงนั้นเลยแต่ถ้าใครไม่ชำนาญเรามีวิธีง่ายครับใช้ช้อนหรือ
ใช่ปะ ที่ตวง
ที่ตวง
เราจะได้แบบว่าได้ก้อนที่มันขนาดแบบค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเพราะว่าถ้าปั้นมือเองอ่ะบางทีแบบเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ใหญ่เดี๋ยวอันนี้เล็กเดี๋ยวคนได้เขาจะน้อยใจ อ่ะสมมติเฟิร์นเนี่ยกินเยอะ
เยอะไป
อยากได้แบบก้อนแน่นๆไงอ่ะ
แน่นๆเราก็ใช้อย่างนี้
เดี๋ยวเราจะทำการอย่างนี้นี่
ถ้าแบบมีลีลาต้อง
มันจะเท่ากัน
เราต้องมีลีลาถ้าใช้มือเวลาเราหยิบขึ้นมาสมมติเราหยิบมาอย่างนี้ใช่ไหมเรากำมันก่อนเพื่อให้เนื้อมันแน่นกำเสร็จมันเป็นทรงแล้วใช่ไหมฮะสูตรเราเลยแน่
แต่
เห็นไหมเราการทำขนมของเราก็จะสนุกขึ้นครับทุกคนแล้วมาดูครับผลที่ได้
แสดง
ผมอาจจะรู้เล็กกว่าเฟิร์นหน่อยเพราะเมื่อกี้เฟิร์นล้นช้อนเนี่ย ทั้งหมดอ่ะมันได้ประมาณ13ก้อนเนาะ
อืมใช่
เราใช้เค้กทั้งหมด1แถว300กรัมหลังจากเราเสร็จแล้วก็จะมาทำน้ำซอสกันต่อเนาะขั้นตอนก็คือเราจะต้มน้ำให้น้ำมันปุดๆเริ่มเดือดเนาะเราก็หาสแตนเลสหรือถ้วยอะไรก็ได้ที่ทนความร้อนอะวางทับลงไป ปั๊บแล้วเราก็จะเอาช็อกโกแลตมา ซึ่งขั้นตอนเนี้ยถ้าใครไม่เคยใส่อะบอกไว้ก่อนว่าห้ามโดนน้ำเปล่าเพราะว่าถ้าโดนน้ำเปล่าอ่ะมันก็จะไม่เกาะตัวโดนนิดเดียวอ่ะก็ไม่เกาะตัวเลยเว้ย
อ๋อ
ความปลอดภัยสุดคือห้ามโดนน้ำเปล่าครับและขั้นตอนเนี้ยบอกไว้ก่อนนะว่าห้ามใช้ไฟแรงเพราะถ้าใช้ไฟแรงอ่ะช็อกโกแลตมันจะไหม้มันต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนี่ครับทุกคนตอนนี้มันเริ่มละลายแล้วมาดูกันก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาเนี่ยอีก2สี
ไปละลายเหมือนกัน
เฟิร์นตอนนี้เราก็ได้น้ำมา3อันแล้วเนาะ
ใช่แล้วนี่หน้าตาของน้องก็จะเป็นอย่างนี้
แต่สีขาวเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตผมจะอุ่นมาตลอดเพราะว่ามันไม่ได้ทำจากช็อกโกแลตล้วนมันมีเนยผสมเข้ามาด้วยทำให้เราต้องอุ่นมาตลอดเพราะว่ามันเกาะตัวไวมากขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการจุ่ม
วิ น่ารักอ่ะ อู้แต่ว่าเราต้องมีกระดาษนี้รองด้วยนะเมียมันจะติดตูด
เดี๋ยวมันจะแห้งเฟิร์นแต่งหน้าเลย
ขอแป้งหน่อย
<laughs> ได้เหรอจะบ้าเหรอแต่งหน้าช็อคบอลดิ
ใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย
นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วให้ดูก่อนนี่
โอ้
ที่เราทำกันมา ขั้นตอนต่อไปเราจะเอามันใส่กระทงเราเพื่อให้มันดูน่ากินแล้วก็หยิบกินได้ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ
จริงเหรอ
ไง
ไม่เคยฟัง
เราไม่ได้คนเหนือไง
เคยฟังแบบบ่แมนมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง
สายอีสานด้วยเขาว่าสายอีสานนะ
ไม่แพ้เทวีจันทร์สีผ่องเพ็ญเธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย
เสร็จแล้วนะเฟิร์น
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคือเป็นเฟิร์นนะถ้าได้แบบพวกของกินอะไรเงี้ยเฟิร์นรู้สึกว่าดีใจกว่าได้ดอกไม้อะไรอย่างงี้
คือได้กินไงเราสายกินอ่ะ
มันเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราตั้งใจทำเราทำมาจากใจอะไรอย่างงี้คนที่ได้เขาก็รู้สึกได้ไม่ใช่แบบดอกไม้ก็ให้อย่างเงี้ยมันแบบนี้มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่า
เพราะฉะนั้นใครดูอยู่นะรีบไปทำเลยทำตามมันเลย
ใช่มันคือมันทำไม่ยากนะเฟิร์นก็ไม่เคยทำแล้วแบบว่าทำได้ขนาดนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปทำตามที่ภารกิจเราพูดไว้เมื่อต้นคลิปไปให้ตัว top ของ Starvingtime ไม่แน่นะฮะเรามีเปิดวาร์ปให้ด้วยใครดูอยู่กดกอแล้วคุณรู้กดกอแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่งกอนะ
อย่าเพิ่งกดกอแล้ว ครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ออฟฟิศแล้วนะเฟิร์น
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ตัว top ของออฟฟิศนี้อ๋อ ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นใครกันบ้าง
หน้าตาเขาดูมีความสุขนะ
ไม่ใช่แค่เราหรอก โอเคแล้วไปเลยครับคนแรกดูกันครับว่าเป็นใคร
เขาทำงานอยู่นะ เอาขนมมาให้ค่ะพอดีเฟิร์นกับพี่เจทำในวันวาเลนไทน์อันนี้ชื่อพี่นิกนะคะ
พี่นิกเป็นตำแหน่งอะไรแผนกอะไรครับ
อยู่ทีม marketing ครับอันไหนเจทำ
พี่เจบอกพี่เจชอบปักลายดอก
ใช่
ไม่เอาอันลายดอก
ขายไม่ออกทั้งสองอันครับไม่เป็นไร
มันอร่อยไหม
อร่อย
ได้อยู่ใช่ไหมมีแฟนหรือยัง
บ้านพังนะครับตอบผิดคือบ้านพังเลยนะฮะ
มีแล้ว
อ๋อแล้วปกติแบบไปเที่ยวไหนวันวาเลนไทน์กับแฟนคะ
ยากเลยเช้าแฟนมึงถาม
อย่างปีที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้
คนละคน
ยาวเลยนี่
โอเค
บ้านไฟไหม้นะตรงนี้
เดี๋ยวบ้านไฟไหม้ไปตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ตาลสวัสดีครับพอดีมีของมาให้ในวันวาเลนไทน์ครับ
เจทำอันไหนพี่เจทำอันไหน
ผมทำทุกอันผมว่าผมจะใช้ขนาดนี้ผมจะทำทุกอัน
อันนี้ก็ได้ไม่มีใครเลือกดอกไม้เลย
เดี๋ยวเราบอกให้ไปเรื่อยมันต้องเหลือแต่ดอกไม้บ้างแหละ
ระวังกระดาษนะ
ข้างนอกไอ้ช็อกโกแลตอะมันกรอบดีอะน้องชอบแบบนี้แค่ข้างในก็ไม่หวานมาก
เป็นไงเราต้องถามบ้างว่าวาเลนไทน์เนี่ยตาลไปไหน
ยังไม่มีแผนใดๆ
ไม่มีแผนใดๆ
แสดงว่าโสด
ไม่มีแผนยังโสดไหม
อยู่ขึ้นอยู่กับคนถาม
โสดไหมโสดไหม
ไม่แผนแล้วค่ะ
ออฟฟิศเรามีแฟนแล้วทุกคนนะ
ขออนุญาตนะคะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ ตกใจนะมีตกใจนะนักเขียนเราครับแนทล่าสุดเพิ่งออกไปที่คอนเทนต์ที่พูดอ่ะเพิ่งออกไปใช่ไหมฝากติดตามด้วยนะฮะ ต้องกินฮะอร่อยนะอร่อยจริงถ้าไม่กินวันนี้นี่หากินยากมาก
อ่ะเซ็นเซอร์ค่ะเซ็นเซอร์ตากล้องค่ะเซ็นเซอร์ก่อน
ยืดด้วย
แกไม่แกเลือกชิ้นน่ากลัวจัง
เฮ้ยอันนี้ของเฟิร์นเลยนะแบบน่ารักมาก
ใช่น่ารัก
ลองกินดอกไม้ด้วยอยากรู้อร่อย
บางทีเขาแต่ไม่ได้อยากกินดอกไม้
อร่อยไหม
ดอกไม้เหรอ
ไม่ทั้งหมดอร่อยไหม
อร่อยมันหนึบๆดีอ่ะ
งั้นมีคำถามเวลามีแฟนยัง ขอพูดยังขอผิดบ้างพัง อุ้ยคนแรกของเราครับ
อุ้ยโสด
โสดด้วยวาเลนไทน์เนี่ยไปไหน
น่าจะไปกับเพื่อนเหงาเหงาไหม
มันดูเหงาแต่เดี๋ยวจะไม่เหงาถ้าเราเปิดว่า
NATNATII ค่ะ
จะได้ไม่เหงาในวัน Valentine
ผมกลับไปกดด้วยนะที่ฟังนี้ไม่ได้ อ๋อเราเล่นเราเล่น
ไปค่ะติดไม้นะคะขอบคุณค่ะ
นั่นนะเฮ้ยมีเล่นนะ
ถอดหูฟังก่อน ได้จ้า
เราพูดกับผู้หญิงก็พอไง
ชื่อแม็กทำตัดต่อครับ
มึงน่าจะดีนะมึงกิน
ก็กินไปทั้งลูกก็เกรงใจ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดี
แสดงว่าช็อคบอลเราอ่ะดี
อร่อยวันนี้มีแฟนยังครับ
ยังครับ
โง่หนุ่มโสดของเรา
หนุ่มโสด
ไอ้แบ๊ก
เฮ้ยเราใช่เปล่าเฮ้ยใช่เปล่าใช่ป่ะ
หรือเปล่า
เอา
โอ้ยวันวาเลนไทน์ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน
อยู่ในห้องสองคน
คนเดียว
อ๋อคนเดียว คนเดียวโอเคเปิดวาร์ปได้ไหมเปิดวาร์ป
ขอ IG
max.watcharis
หัวใจหน่อย ขอบคุณค่ะ
โอเค นี่เอานี่เอา
อีกแล้วเหรอที่หนึ่งเป็นนักเขียนครับผม
เดี๋ยวให้เฟิร์นพูดดีกว่า
พ่อสวัสดีค่ะ รอเล่นชิมหน่อยว่าดีไหม
อันนี้เฟิร์นปั้นเองกับมือ
ป้อนเองกับมือได้ไหม
อุ้ยอ้าวพี่ต้องลองขอ
ป้อนพี่ได้ไหมล่ะ
ได้
เราถ่ายงานหรือเราใช้ชีวิตจริงนะ
เจอันนี้เซ็นเซอร์หน้ากูหน่อยนะ
อ่ะค่ะ
กูเขินเลยทีนี้
อุ้ย ต้องมีแขก
หวาน
หวานขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์
เฮ้ยเราข้ามอะไรไปเปล่า เรายังไม่ข้ามนี่ต้องถามว่า
รุ่นนี้ไม่ต้องถาม
แล้ว
ขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์
ขาวมากครับ
เรานี้เราทำสีดำไหมอ่ะพี่
อ๋อเหรอ
เคยให้แฟนมากสุดกี่ดอกพี่
เอาสถิติสูงสุดเลยนะ99ดอก
เน้นวางเลยนะ
ดอกไม้
อ๋อ
มาเป็นช่อ
คือให้ตอนเช้า
ให้แบบนี้ เอาไม่ไปตรงแก้มหรอ ได้จัง
ยังเอาอีกเหรอ ก็นะครับพอดีมีของวาเลนไทน์มาให้ฮะ
ทำไมพูดเพราะจังวะ
ผมเวลาผมดำเนินรายการผมก็พูดแบบนี้แหละ
ชื่อแบมค่ะทำเป็นโปโป
ทำไมหน้าเราดูมีความหวัง
อร่อย
อร่อยไหมฮะ เป็นไงผมบอกแล้วว่ามันต้องอร่อยงั้นแล้ว มีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
อุ้ยทำไมตาเราดูเป็นประกายอ่ะ
ผมแค่จะบอกทุกคนว่าไม่มีนะฮะ
แล้วยังไง
กูลืมสคริปต์หมดแล้วเนี่ย แล้ววาเลนไทน์ปีนี้มีแผนไปไหนกับเพื่อนไหมอะไรไง
ไม่มีเลยโสดก็เลยไม่มีคนพาไป
ทำงานดีกว่าแจกวาร์ปได้ไหมแจกวาร์ป
แบบแจกวาร์ป IG ได้ไหมคะ
ได้ CHERTAMP
โบทจด
MYYY
จดเลยมึงจดเลย มึงจดเลยนะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูนะอิจฉาตลอดอะได้ติดสติกเกอร์อะ
เรามานี่นักเรียนญี่ปุ่น
สารนั่งนิ่งๆชื่อแคทค่ะนักเขียนค่ะกินดอกๆกันชอบดอก
มันหมายความว่ายังไง
หวาน
มันก็ต้องหวานอร่อยไหมอร่อยไหม
ดีเลยอ่ะดีกว่าตลาดนัดอ่ะ
วัตถุดิบที่เราเลือกมาเราไม่ใช่แบบขี้ๆเราเยอะ
ใช่เป็นเกรดแบบสูงแล้ว โอ้ยมุกอะไร มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เคยอยากได้เป็นดอกไม้ไหม
อยากได้ดอกไม้ที่เป็นของกินอ่ะ
อยากได้กี่ดอก
100 ดอก
เหนื่อย
เอาแบบกินได้100 วันไปเลย
มันจะอ้วนไป มีเปิดวาร์ปได้ไหม
Katie Cat T แล้วก็ _TCK ค่ะ
อาจารย์
โอเค ครับเอ้า นี่เหรอเฟิร์นคนนี้เหรอ เฟิร์นที่คนนี้เหรอ
พี่สวิตนะครับเป็น marketing ครับ
พี่คือติดอันดับแบบ top boy ใน Starving Time
top boy ใช่ นี่คือ top boy นะ
ถือว่าตาแหลม กินได้ทั้งดอกเลย
กิน
ได้ทั้งดอกยันกระทงกระทงอ่ะมาทำมาจากช็อกโกแลตที่แบบปาดให้บางที่สุด
โอเค
แข็ง มุก เอาจริงๆว่า กูชอบ มุกมึงมานิ่งๆนะมึงมาอย่างเงี้ย แข็ง เฮ้ย อร่อย
Very good
ถ้าเรามีเอกลักษณ์นะ
ผมเป็นคนโซเชียล
อ๋อคนโซเชียล
อร่อยครับอร่อยว่างๆไปหาซื้อกันได้
ไม่ได้ขายทำเอง
ซื้อไม่ได้แต่สามารถแชร์ไปดูและทำตามได้
ใช่ พี่สวิตเนี่ยมีแฟนหรือยังแบบคนรู้ใจอะไรอย่างงี้
ยังครับยัง
ทำไมมึงต้องทำหน้าหล่อด้วย ยังแล้วแบบ
แป๊บนึงนะ
แล้วปีที่แล้วเรา Valentine ไปไหนมาไหมฮะ
มึงจะกระเยี่ยวเลยทั้งหนาวไปได้แล้วไป
คำถามสุดท้ายละถ้ามีแฟนเนี่ย Valentine อยากให้ดอกไม้แฟนกี่ดอก
ก็2 ดอกก็พอแล้วมั้ง
น้อยนะตรงนู้นเมื่อกี้ถามมา10-20 ดอกเลย
ไม่เหนื่อยเหรอ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
พินครับ editor ครับ
ถามนี่
มีแฟนยัง
เฮ้ย ไม่ได้ยินอะไรนะ
มีแฟนยัง
ยังครับ
ยังอ๋อยังบอกเลย
ยังไม่หยุดถามกูเอง
เคยแบบให้ของขวัญวาเลนไทน์อะไรบ้างไหม
มีครับก็เป็นพวกแพนโดล่าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อแพนโดล่าคืออะไรวะ
สายเปย์
รวยนะ นี่มันนักธุรกิจนี่หว่า
ทุกวันนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยนะ
แล้วถ้ามีแฟนนี้อยากให้ดอกไม้แฟนกี่ดอก
ดอกเดียวแล้วกันครับ
ดอกเดียวไปเหรอมันน้อยนะแต่อยู่
อะไรวะเนี่ย
ไม่คือน้อยแต่เขาก็ยังคบกับเราอยู่
ใช่ ได้อยู่นะผมว่ามันไม่ค่อยหวานมากขมๆช็อกโกแลตนิดหน่อย
เพราะว่าช็อกโกแลตเราเลือกมาอย่างดี
ใช่ฝาก3คำให้กับ Valentine ปีนี้หน่อย
ไม่ค่อยหวาน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
หยุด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 นั่งเลยครับ
เห็นเงาดำๆกันไหม
พออีกแล้วค่ะ
อันเดี๋ยวเราเข้าประเด็นพลอยเลยดีกว่ามีแฟนยังครับ
มีแล้วค่ะ
อ๋อแฟนเหรอ
แฟนคลับ
งอ อยู่เป็น
แฟนคลับอย่างนี้เราก็ซ้อนดิ
อันนี้แห้งกว่า
เย้
อร่อย
ยังไม่ทันกลืนลงไปเลยเอาแบบรีวิวสไตล์อีทอลาวก็ได้
อร่อยค่ะเฮ้ยกินได้ดี
วาเลนไทน์ปีนี้พลอยไปไหน
วาเลนไทน์ปีนี้ต้องกับวันอะไร
วันพฤหัส
งั้นทำงาน
ตอนเย็นไปไหน
เน่
ผมรู้ว่าคนดูอยากรู้นะฮะผมช่วยแล้วนะฮะ
ไม่เฟิร์นตอนเย็นเธอไปไหนอะ
อยู่ออฟฟิศช่วงนี้งานเยอะเนี่ย
งั้นอยู่กับเฟิร์นอยู่ออฟฟิศงานเยอะ
แล้วเปิดวาร์ปได้ไหมเปิดวาร์ป
เอาช่วยหน่อย
PYPLOY ค่ะ
ปกติแล้วพลอยเนี่ยเคยได้ของขวัญวันวาเลนไทน์ไหม
ยังไม่จบอีกเหรอ
กูจะจี้ให้มึงได้ตอบ ไม่เคยเหรอ
บ้าถามจริง
ถามจริง
อย่างพลอยยังไม่เคยได้เลยเหรอปีนี้อยากได้ไหม อยากได้ดอกไม้กี่ดอก
ไม่อยากได้ดอกไม้
อยากได้อะไร
อยากได้เงิน
ช่วงนี้ขัดสน
แต่กล้องควักแล้วนะฮะควักกันใหญ่เลยนะฮะตอนนี้ ขอสามคำให้วาเลนไทน์ปีนี้หน่อย
เอาเงินมา
มีความงก
อยากได้เงินอ่ะช่วงนี้ไม่มีตังค์ใช้
โอเค
ขอติดหัวใจปึ๊บ งั้นสำหรับเราสองคนก็ขอปิดรายการไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะวันนี้หลายๆคนก็น่าจะสนุกสนานแบบว่าเต็มที่กันแล้ว
ใช่วาเลนไทน์ไปไหนกันบ้างก็ลองแชร์กันมา
ใช่เรามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปดูก็ได้นะคะ
นี่วันนี้วาเลนไทน์จะไปไหนนะ
อยู่กับพลอย
งั้นเดี๋ยวผมอยู่ด้วย
ไม่
นะไม่ได้
ไม่
โอเคครับสำหรับ Cooking โคตรมัน EP นี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับอย่าลืมตามเลี้ยวซ้ายและ Eat Around ด้วยเด้อ
Happy Valentine ค่ะ อย่าลืมไปทำกินกันนะคะ
กินอันนี้เป็น shortcut ต้องกินมันเป็น shortcut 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 กินกิน
นอนก็ไม่หยุดนะ
โอเคครับไปแล้วครับ